ในวันนี้เราก็จะมาทำการเปิด YouTube ใน Nintendo Switch นะครับ ซึ่งใน Nintendo Switch เนี่ยมันเปิดเข้าไปแล้ว มันก็จะพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กัน แต่เราจะหาวิธีให้มันพิมพ์ไทยได้นะครับ นี่เราเข้าไปด้วยการเชื่อมต่อกับมือถือนั่นเอง ทีนี้เราก็มาเชื่อมต่อมือถือกันครับ ก็เข้าแอปในมือถือของเรา นี้สำหรับคนที่เอามือถือไปทำอย่างอื่นนะครับ เปิด YouTube ใน Nintendo Switch ดูไปก็มาเข้าที่มือถือแล้วกดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยว อันนี้จิ้มไปจึก นี่ ซึ่งของผมมันต่อไว้แล้วสิ ทำไงดี อันนี้เอาให้ดูในขั้นตอนที่ว่าต่อไปแล้วก็แล้วกัน ก็กดไปครับ ทีนี้ก็ดู อันนี้ช่องที่เราดูเนาะ มันก็ประมาณนี้ เราก็มาพิมพ์อะไรดี สมมติผมดูอันนี้เรื่องผีอังคารคลุมโปง เพราะถ้าเราจะดูใน อันนี้ไม่ย่อมดูไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดูพี่ตั้มเดอะช็อคเนี่ย มันก็จะกดว่าให้เล่นใน Nintendo Switch
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่
นี่
เรื่องนี้จากถ้าเทียบกับเมื่อ
มันก็จะเล่นใน Nintendo Switch นะครับ
ก่อนอ่ะหลายๆเรื่องอ่ะเรื่องนี้มันแตกออกไปเหมือนกับไม่เคยเอาเรื่องราวประเภทนี้มาเล่าเพราะมัน
เบาเสียง
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องของซาตาน
อืม
เรื่องของปีศาจ
เบาเสียง
จากที่เคยมาเล่าก็จะเป็นพวกเรื่องผีวิญญาณใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้
นี่เสียงใน Nintendo Switch ก็จะเบาไปด้วยนะครับ
ซาตานปีศาจ
ถูกต้อง
งั้นจัดเลยพี่
อ่ะ
ก็ใช้ปุ่มจอยนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ต่อด็อกก็ทัชสกรีนได้โถ่เลย โอเคอันนี้มันจะเป็นของมันไปที่เราเคยดูอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันต่อไว้แล้วเราต้องสำหรับคนที่เริ่มต่อใหม่ก่อนนะแป๊บนึงอันนี้สำหรับคนที่เริ่มต่อใหม่นะครับ เราก็มากดที่เดิมเอาใหม่ชัดแล้วยังชัดแล้วยังปื๊ดนี่ รูปจอมุมขวาบน แล้วก็ลิงก์ด้วยรหัสทีวี อันนี้ของในมือถือนะครับ แล้วก็ใน Nintendo Switch เราก็ต้องไปที่แมปมาด้านข้าง นี่มาที่ Setting มันเคยต่อไว้แล้วเดี๋ยวก่อน เริ่มใหม่ตรงไหนนะลิงก์ทีวีโค้ดนี่มาที่นี่นะครับ ลิงก์ทีวีโค้ดเราก็ได้โค้ดจากในจอนั่น แล้วก็มาใส่ที่ในมือถือ ในที่นี้ก็คือนั่นแหละ โอเค เราใส่ไปแล้วก็กดลิงก์
ที่ผมเนี่ยได้ฟังมาจากสภากาแฟก็คือนั่งแบบบางทีก็คนรู้จักกันนั่งดื่มกาแฟดื่มอะไรตอนเช้าด้วยกันเนี่ยก็คือคุยกันสัพเพเหระเนี่ยนะครับ
มันไปต่อเนื่องให้เลย
ก็
โอเคกดจุดในมือถือแน่เห็นไหม เราสั่งในมือถือได้เลยก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ โอเค ทีนี้เราอยากดูอะไร แล้วก็พิมพ์ในมือถือ แล้วก็ส่งไปให้ Nintendo Switch สมมติว่าเลือกมาตรงนี้ ดูพี่แจ็ค กดเล่น เห็นไหมมันก็ไปเล่นใน Nintendo Switch ให้ มีโฆษณาอีกต่างหาก โอ้โหเนี่ย
มาดู Shopee Live กัน
คนไม่มี YouTube Premium ก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> กด skip ได้
คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์
เอาละโอเค เรียบร้อย หวังว่าคงจะเข้าใจและง่าย ครับ เนี่ยมือถือเราออกมาทำอย่างอื่น ไอ้ในนี้เราก็ดูของเราไป ที่เราเปิดไว้
เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
แน่แฮะ โอเค หยุด นี่ ออกมาตอบแชท Facebook อะไรก็ว่ากันไปนะ แน่ไหม ได้หมด โอเค จบแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ